พอดีอาตมาบิณฑบาตมาสามวันแล้วกินไม่หมด
เฮ้ยตีหัวเลยเว้ย
เอาแล้ว
โดนปากเนาะชวนคุยทำไมเนี่ยดีๆไม่ต้องเสียใจ
โดนปาก
ในซอกอ่ะขาหมูอ่ะมาแก้มเบียร์ไป บานเลยไม่ปูดแล้วตากแดดเลย สี ซอกรถพี่ใหญ่โน่นสีโน่นสีแดงเดินตรงไป ไอ้ตรงผ้าขาวๆคุมอยู่น่ะไปเดินตรงไปเดินตรงไปกูบอกมึงตรงไป ตรงไปเรื่อยปีโน่รู้จักปีโน่ไหม ตรงไปตรงไป ตรงไปตรงไป ซ้ายมือ ซ้ายมือเออนั่นแหละตรงไปซ้ายมือ
ไปออกไปเลยออกไปเลยมึงออกไปเลย
ซ้ายมือ
ออกไปเลย
เออนั่นแหละนั่นแหละ ข้างหน้าข้างหน้ามีผ้าปิดอยู่อะ ดึงผ้าออก
แต่ก่อน ผม
เออหยิบถุงมาหยิบถุงมา ไม่ใช่เออนั่นละ
ไอ้เหี้ยพ่อแซวมันเล่นเป็นส้นตีนเลยล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่อะไร
เปล่าเปล่าผมไม่ แต่รู้ว่ามึงชอบลมไงไม่มีอะไร
ผมผมไม่มีพวกผมลุมอย่างเดียวครับ
กูกลัวตรงนี้
บอลไปเอาหลอกโก้แม่นตัวนี้
ชอบลุมไม่ได้
กลายเป็นพะโล้
ไอ้พลอยแม่งเห็นไม่ได้เลยเนี่ย กินเรียบสนามนี่นะ โอ้เราเราให้เย็นไม่ได้เลยนะดูช่วงนี้ดู
อืมฝาดอยู่เลย
ใครเขาก็ไม่เล่นด้วยเลยว่ะ
โอ้ยให้พ่อใหญ่เคลียร์มาบอกนี่ที่ตู้ลูกนี่
สองสามสองสามผมให้สี่ห้าคนเดียว
กล้าขึ้นบอกเขาเตะตุ่มๆไป
ไอ้เตี้ย
ไปเลยไปเลย
ไปสองคนครับพ่อใหญ่เคลียร์แรงเลย
เล่นหัวในปลาย่งอายเลยมีแต่ขี่ข้อกันเลยมันหนักแต่ แต่ตัวกับตัวกันเมื่อไหร่ไม่ขี่ข้ออยู่แค่แห้งแต่หนักกว่าไงเลย
เขาบอกจอนเพรุนมาเนาะ
อ่าเกินต่อที่สี่โลมาต่อ
ใครยกอย่างนี้นะ
ถ้ายกอย่างนี้โอ้ยหวาน
มันกิ้งมือนี่ว่ามันทั้งหมดกี่
เขาเล่น
ทีมนะ
กรุบกรุบ
เขาเล่นกรุบ
บอล เดิมกันที่ว่าร้อน
ปา
ก็
ไอ้บอเฮ้ย
เว้ย
เหี้ยเงินค่าสมัครคนละร้อยป่ะ
ที่
หกพันสี่
เฮ้ยไม่ผ่านหรอกว่าคนที่สิวสิว
น่าจะบวมไม่คล้ายอย่าง
ที่น้ำพันเสร็จกันเกือบหมื่น
มันใส่หนองเลยโมเมนเลย
เก็บขายมาเตียวไว้